วันนี้อากาศร้อนมากเลย
หวีแม่ผู้ชายสองคนนั้นหล่อจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าหนุ่มๆ เลือกดูเลยนะคะ นิวไปสิไปแนะนำให้เขาลูกไป
ตัวไหนนี้นะ
อืมให้หนูแนะนำให้ได้นะคะ
ผมอยากได้กันแดดครับ
ซื้อให้แฟนเหรอคะ ยิ้มแบบนี้แสดงว่ายังไม่มีแฟนใช่ปะ งั้นแนะนำเป็นรองพื้นเนียนแบบซองค่ะ กันแดดผสมรองพื้นทาแล้วหน้าเนียนใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ
อุ๊ย ดีนะเธอ
เอาสองซองเลย เอาลองไปใช้ดู
ไม่เป็นไรใช้ด้วยกัน คิดตังค์เลยครับ
ได้ค่ะ
อ๋อมีลิปมันเปลี่ยนสีไหมครับ
มีค่ะเดี๋ยวหยิบให้เอาเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีคะ
เอาสีชมพูครับ
ใช่เองเหรอพ่อหนุ่ม ผู้ชายเขาใช้สีขาว ใช้สีชมพูทำไม
เอาสีชมพูนั่นแหละครับ
ได้เลยจ้ะพ่อหนุ่ม เออ มีแฟนกันหรือยัง ลูกสาวแม่โสดนะ สนใจไหม เอาเบอร์ไว้ไหมคะ
แม่ก็
ไม่เป็นไรครับ
ตัวเอง เราจะกลับไปล้างหน้าทารองพื้นเนียนให้หน่อยนะ
ได้ครับ
แม่เขาเป็นแฟนกัน
ตายแล้ว